คาถาบูชาพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏตั้งนะโมสามจบ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา นวเศรษฐี มหาปุญญา ยสเศรษฐี จะอาทิโก สิริโก เมนทโก จาปิ ชะติโล จะสุมังคะโล อนาถปินทิโก นาโถ วิสาขา อัคคสาวิกา สุมโน โชติโก อัคโค ทนัญชโย จะทายโก เตสัง ปุญญานุภาเวนะ สัพพสิทธิภวันตุเม ข้าพเจ้า ขอบารมีของหลวงพ่อพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏจงดลบันดาลทรัพย์สมบัติ โชคลาภเงินทอง หลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสาย ตั้งแต่บัดนี้สืบไป จนถึงภายภาคหน้าด้วยเทอญ